สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะวิธีการเล่นกิจกรรม Maple Hunt นะครับ หรือตัวด่านฟาร์มของกิจกรรมต้อนรับ Momiji SP นะครับ โอเค ด่านนี้เล่นยังไงนะครับ ด่านนี้นะครับเราจะแข่งกับคนอีก 3 คนนะครับ ก็ในด่านก็จะมีเราแล้วก็มีใครอีก 3 คนนะครับ รวมกันเป็น 4 คนนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับ มันก็จะได้เป็นไอตัวใบเมเปิลสีทองนะครับ เอามาเปิดกล่องนะ ซึ่งด่านมันก็จะเป็นด่านสี่เหลี่ยมนะครับ เดินวนรอบแล้วก็ใครเข้าต้นเมเปิลก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ในด่านนะครับมันก็จะมี3 object นะครับ ก็คือ 1 ไอตัวตุ๊กตาสีทองนะครับ ก็เวลาเราเดินไปเหยียบมันแล้วก็สู้มันแล้วก็จะได้ buff นะครับ ส่วนตุ๊กตาสีแดงนะครับ เดินไปก็เราจะไม่จำเป็นต้องสู้นะครับ เดินไปเหยียบเสร็จแล้วก็เดินต่อได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวช่องนะครับ สามารถเดินขยับไปอีก2บล็อกนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเหยียบช่องนี้นะครับ เราก็จะเดินไปอีก2บล็อกได้นะครับ โอเค แล้วในด่านนะครับเราก็จะมีในส่วนของ ลูกเต๋านะครับ ที่สามารถเลือกได้อยู่3เลขนะครับ คือ 1 2 3 นะครับ ถ้าเราเลือกครบ 3 เลขแล้วมันก็จะ reset ใหม่ให้เราสามารถกลับมาเลือกใหม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเลือกนะครับเราก็สามารถสุ่มแบบ random ได้นะครับ ซึ่งการ random เนี่ยมันจะ random 1ถึง4นะครับ แต่ว่าในด่านเนี่ยผมบอกเลยว่าแม็กส่วนใหญ่จะ random 1ให้คุณนะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็เล่นให้จบเร็วที่สุด แล้วก็เก็บ rank เก็บดาวนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ชนะที่ 1 ได้2นะครับ ที่ 2 ได้1นะครับ ส่วนที่3ลบ1ลบ2ก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของทีมนะครับ ที่จะเอาไว้เล่นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย <coughs> ตัวของภูเขานะครับ ใส่ def 2,000 นะครับ ตัว ของ ไอ คากุยะ SP นะครับ ใส่ crit dam ให้น้อยกว่าอาชูล่านะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะกด auto ให้โชคุเลเนี่ยโยน skill 3ให้กับคนที่มี crit dam สูงสุดนะครับ ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ตัว crit dam เนี่ยให้มันน้อยกว่าอาชูล่านะครับ3อาชูล่าเป็นตัว damage ดักนะ crit dam crit 100นะครับ speed ต่ำกว่า 128 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีค่า status ที่มันดีดีมากๆนะครับ คุณสามารถใช้เป็น speed ที่มันเร็วกว่าเซเมได้นะครับ แบบโอ้แบบว่า crit dam 300 320 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ดียังไม่ได้สูงมากก็ให้ต่ำกว่าเซเมเอา buff ดาบนะครับ ก็จะเป็น crit dam crit 100นะครับ ตัว speed เนี่ยต่ำกว่าเซเมนะครับ แล้วก็ speed ต้องสูงกว่าประมาณ 125 126 ด้วยนะครับสำหรับตัวอาชูล่า ต่อมานะครับตัว <coughs> โชกุเล่นะครับโชกุเล่นะครับก็เป็นนกฟ้า all attack นะครับ แล้วก็ทำ speed ให้เร็วกว่า 128 นะครับ ตัว ฮานะ SP นะครับ ก็ทำเป็นภูตเงา all attack นะ คู่กับ Rune Boss แล้วก็เป็น speed เร็วกว่า 128 นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ตัวที่ทำได้ค่อนข้างยากจะเป็นอาชูล่านะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อาจจะ มีมิตมะที่ไม่ได้แรงพอนะครับ หรือค่าตัว status เนี่ยไม่ได้สูงพอนะครับ นี่ก็อาจจะทำยากหน่อยนะครับ ส่วนตัว คากุยะ SP นะครับก็ใส่ให้มันแค่ตัว crit dam เนี่ยน้อยกว่าอาชูล่านะครับแล้วก็ speed เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันจะสามารถช้าที่สุดก็ได้นะครับแต่เวลาผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเอามาเล่นแบบให้มันตีธรรมดาเนี่ยมันจะแอนิเมชันไวกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ มีความรู้สึกแบบไหนนะครับ โอเคเนาะก็ทีมก็จะเป็น5ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเซเมนะครับก็จะเป็น คาถาดวงดาวนะครับกับไอตัวเจาะเกาะนะครับก็จะเป็น2อัน buff ดาบกับ buff เจาะเกาะ buff ดาบกับแจก buff เจาะเกาะนะครับ แล้วก็ในด่านนี้นะครับของรางวัลนะครับ มันจะอยู่ในหมวดของ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ยมันสามารถทำจบได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเกือบทุก quest มันจะมี quest เปิดกล่องนะครับที่ยังไม่สามารถทำจบในวันแรกได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะได้เนี่ยคุณต้องไปซื้อเป็นหยกม่วงนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อคุณก็จะสามารถเปิดได้แค่แบบธรรมดา50กล่องที่ใช้หยกแดงซื้อนะครับโอเค วิธีการเล่นนะครับเราจำเป็นที่ต้องเล่นให้จบเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต้องเล่นให้จบในอันดับที่1นะครับเพื่อที่จะเก็บเจ้าตัวของใบเมเปิลนะครับ tier นะครับมันก็จะมี 1-6 นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เล่นให้ได้ tier 6นะครับมันจะได้หยก1,000กับตัวดารุมะ5ดาวนะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะเล่นขึ้นมายากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับนะมอนในด่านเนี่ยมันค่อนข้างอึดนะครับแล้วทีมกับค่า stack เนี่ยมันต้องทำค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ ดูที่ว่าทีมของท่านเนี่ยจะเล่นมาได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำวิธีการเล่น โอเคนะครับมาถึงเราก็กดสุ่มไปเลยนะครับเราต้องใช้ความเร็วนะครับในด่านนี้ สีแดงนะครับมันก็จะ skip การต่อสู้ให้เรา ด่านนี้เราจะต้องเน้นความเร็วนะครับ
その聞き届けた。
ようこそ、私の絵の世界へ。
みんなの願いは私が守る。退散せよ。
แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยพยายามดูช่องดูพื้นที่เรากำลังเดินไปด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเป็นส่วนตัดสินเลยนะครับว่าเราจะ ไปไวหรือไม่ไวนะครับ
みんなの願いは
ถ้าเราดูพื้นเราวางแผนการกดตัวเลขให้ดีๆให้มันลง
私が守る。
ようこそ、
ช่อง2บล็อกให้มันลงไอตัว
私の絵の世界へ。
ตุ๊กตาสีแดงเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า
弱き退散せよ。
อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วใช่ปะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวตุ๊กตาแดงนะครับ รอบหน้าผมจะกด2
その思い、聞き届けた。
ようこそ私の絵の世界へ。
弱き退散せよ。
มาเพื่อความเร็วนะครับ พอเราได้2เสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถ ข้ามได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราเห็นข้างหน้าเป็น2ใช่ไหมเราก็กด3เพราะว่าเราจะเดินไป3ช่องนะครับ เห็นปะอันนี้คือการอ่านแบบอ่านพื้นที่อ่านดูอะไรพวกนี้นะครับ
その思い、聞き届けた。
ようこそ私の絵の世界へ。
大丈夫。心を開いて大丈夫。
โอเคนะครับ เมื่อเราหมุนไอตัวนั้นครบมันก็จะรีให้เราแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับสองช่องที่เป็นช่องสีฟ้าหรือช่องที่มันเหมือนกับน้ำแข็งนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าถ้ามี step
聞き届けた。
หรือว่ามีจังหวะที่ดีนะครับ เราไม่ควรลงในช่องนี้นะครับ
ようこそ
เพราะมันจะอึดกว่ามอนปกตินะครับ
私の絵の世界へ。
มันจะทำให้เราเสียเวลา
すべてはご主人。
อันที่จริงเมื่อกี้ผมควรที่จะกด1แล้วก็กด3นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาลงกับไอมอนตัวนี้
すべてはご主人様のために。
เนี่ย มอนที่อยู่ในช่องสีฟ้ามันจะอึดกว่ามอนปกตินะครับ
標的を捉え。ようこそ私の絵の世界へ。
มันจะทำให้เราเสียเวลา
みんなの願いは私が守る。
ようこそ私の絵の世界へ。
次は必ず仕返しする。その思い、聞き届けた。自業自得よ。
ส่วนตัวโมมิจินะครับ มันจะอึดกว่ามอนปกตินะ เพราะว่ามันเป็นบอสนะครับ
森羅万象思うがままに。
みんなの願い私が守る。次は必ず仕返しする。
ようこそ私の絵の世界へ。
その思い、聞き届け。自業自得よ。次は必ず仕返しする。
ようこそ私の絵の世界へ。やり残したことが。
โอเคนะครับ นี่ก็จะจบสำหรับ การเล่นนะครับ เห็นไหมพอเราชนะนะครับ เราได้อันดับที่1นะครับ มันก็จะบวกมา2นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับที่1ก็จะเป็น59ใบเมเปิลนะครับ หรือ59แต้มนะครับ ก็ถ้าใครขยันนะครับ ก็ลองมาเล่นมาปั๊มตัว rank นี้ขำๆได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank ที่11นะ ก็กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นเราก็จะเล่นอย่างนี้แหละครับ เล่นวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามดูพื้นดูช่องนะครับว่าเราจะตกตรงไหน เราจะกดเลขอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเรากด เลขหรือว่ากดช่องให้มันแบบโอเคนะครับ เราก็จะสามารถเดินข้ามเดินข้ามเดินข้ามได้ไวมากนะครับ ก็คือแบบเจอตุ๊กตาแดงนะครับ ก็กดเดินเข้ามานะครับ อย่างที่เมื่อกี้นะ ผมก็เข้าตุ๊กตาแดงเสร็จ เห็นช่อง2ช่องที่มันเดินไปอีก2บล็อก ก็กดเดินกดเลขให้มันเข้าช่องนะครับ แล้วมันก็จะเดินเข้า แล้วก็มันก็จะไหลไปอีก2บล็อกอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับวิธีการเล่นในด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ยากมากนะครับ ไม่ยากมากวิธีการเล่นนะ ส่วนทีมนะครับ ก็อาจจะทำยากหน่อยเนาะ เพราะว่า ตัวละครนะครับไอ 4-5 ตัวนี้นะครับ ตัวมิตามะที่ทำยากสุดน่าจะเป็นอาชูล่าแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องทำตัวค่า status เนี่ยให้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มันถึงจะเอาไปเล่นแบบ speedrun ได้นะครับ โอเค ก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ quest นั้นนั่นนี่นะครับ คุณก็ลองไปเล่นลองไปเก็บมานะครับ ถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องเล่นมา tier 6เลยไหมก็ ถ้า ID ที่แบบไม่ได้โตมากหรือไม่ได้แบบมีมิตามะที่แรงมากก็อาจจะไม่ต้องเล่นขึ้นมา tier 6ก็ได้นะครับ ก็อาจจะกดเล่น auto นะครับ สามารถเก็บไอตัว ใบเมเปิลทองได้เหมือนกันนะครับ ก็ตัวใบเมเปิลนี้นะครับ ก็เอามาเปิดกล่องนะ ซึ่งไอกล่องนี้เราสามารถซื้อได้นะครับ 20 นะ แล้วมันก็จะมีแจกให้ 30 กล่องทุกวันนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับตัวกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แค่ในส่วนของไอตัวมิตามะเนี่ยหลายท่านอาจจะทำไม่ได้นะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เวลาเล่นของท่านเนี่ยนานขึ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น ID ที่มิตามะโอเคนะครับ มี นู่นนั่นนี่พร้อมนะครับ ก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็คอยดูพื้นคอยดูช่องนะครับ ว่าเราจะไปตกตัวไหนตุ๊กตาแดงตุ๊กตาเหลือง หรือว่าจะตกช่องที่เดินเพิ่ม2บล็อกอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ